พม่า เมืองที่หลายคนคิดว่ามีแค่ไหว้พระ แต่จริง ๆ แล้วที่นี่มีความลับซ่อนอยู่เพียบ วันนี้เราจะขยายความแปลกของพม่าให้เห็นกันจะๆกับ 10 พิกัดที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยไป ตั้งแต่เมืองที่กินเจทั้งเมือง ยันถนน 20 เลนที่ไม่มีรถวิ่งสักคัน จะว้าวขนาดไหน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เจาะลึก 10 พิกัดพม่า เวอร์ชันเนื้อหาแน่น 130%เมืองเมียวดี ชายแดนแม่สอด ไม่ใช่แค่ทางผ่านไปบ่อนการพนันนะครับ แต่ที่นี่มีวัดเจดีย์ทองที่จำลองแบบมาจากชเวดากอง และมีตลาดบุเรงนองที่รวมของแปลกจากทั่วพม่า ของใช้ราคาถูกมาก เมืองพะอัน เมืองหลวงของรัฐกะเหรี่ยงที่โอบล้อมด้วยภูเขาหินปูน จุดพีคคือเจดีย์เจ้าคะละ ที่ตั้งอยู่บนยอดแท่งหินกลางน้ำ ดูยังไงก็ไม่น่าจะสร้างขึ้นไปได้ แถมยังมีถ้ำที่มีพระพุทธรูปนับหมื่นองค์อยู่ตามผนังถ้ำสวยแบบลึกลับสุดๆ ทะเลสาบอินเล นอกจากพายเรือด้วยเท้าแล้ว ที่นี่มีสวนลอยน้ำ ที่นี่ปลูกมะเขือเทศบนผักตบชวาที่ถักทอเป็นแพ และถ้าไปพักโฮมสเตย์กลางน้ำ คุณจะได้ยินเสียงน้ำกระทบพื้นบ้านตลอดคืน เมืองปิว เมืองมรดกโลกที่เก่าแก่กว่า 1,000 ปี สิ่งที่แปลกคือกำแพงเมืองและอิฐขนาดมหึมา ที่ใหญ่กว่ามือเราสองข้างรวมกัน เป็นต้นกำเนิดอารยธรรมพม่าที่สายประวัติศาสตร์เห็นแล้วต้องอึ้ง หาดงาปาลี นี่คือมัลดีฟแห่งพม่า น้ำใสสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ทรายขาวจั๊วะจนแสบตา ความแปลกคือความเงียบสงบที่แท้จริง เพราะไม่มีเรือเจ็ตสกีหรือ banana boat กวนใจ มีแค่เสียงคลื่นกับอาหารทะเลสดๆ ราคาหลักร้อย เมืองพินอุนวุน เมืองตากอากาศที่สูงจากระดับน้ำทะเลมากจนอากาศเย็นตลอดปี จุดเด่นคือ รถม้าสไตล์วิกตอเรีย สีสันสดใสที่วิ่งกันเกลื่อนเมือง และสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ที่จะทำให้คุณลืมไปเลยว่ากำลังอยู่ในพม่า แต่เหมือนอยู่ชนบทอังกฤษแทน เมืองเมียบบัด เมืองนี้แปลกที่สุดเพราะเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์กินเจ คนทั้งเมืองและนักท่องเที่ยวห้ามกินเนื้อสัตว์ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าเด็ดขาด วิถีชีวิตที่นี่ขาวสะอาด สงบและเคร่งครัดมาก เกาะหัวใจมรกต พิกัดในทะเลพม่าตอนใต้ที่เป็นเกาะหินปูน มีรูรั่วตรงกลางเป็นรูปหัวใจพอดีเป๊ะ ความลับคือต้องรอน้ำลง แล้วมุดอุโมงค์เข้าไปด้านใน จะเจอโลกใต้น้ำที่เงียบสงบ เจดีย์เยเลพยา ชิเรียม ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ กลางแม่น้ำย่างกุ้ง ตำนานเล่าว่าไม่ว่าน้ำจะขึ้นสูงแค่ไหน น้ำก็ไม่เคยท่วมถึงองค์เจดีย์เป็นความมหัศจรรย์สุดๆ เนปิดอร์ เมืองหลวงที่สร้างใหม่บนที่รกร้าง ความแปลกคือถนน 20 เลน ที่เครื่องบินลงจอดได้เลย แต่ถนนโล่งจนคุณลงไปนอนเล่นได้ มีห้างหรู มีสวนสัตว์ แทบไม่มีคนเดิน ลองพิมพ์บอกผมหน่อยนะ หรือถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ พิมพ์ว่าจัดไปหรือดันต่อมาได้เลย ยิ่งคอมเมนต์เยอะ ผมยิ่งมีแรงทำตอนต่อไปให้ดูครับ อย่าลืมกดติดตาม BugPig Come On ไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ